Mari-P Channel
เขาคนนั้นกับฉันเมื่อก่อนตอนที่สิบประวัติบ้านสุดสยอง ด้านสายชน เฮ้ย ไอ้ทุเรศ เสียงตะโกนในยามเช้าที่ดังสนั่นลั่นบ้านทำเอาผมที่นอนอยู่บนเตียงข้างเธอต้องสะดุ้งขึ้นมามอง ว่ามีอะไรใครตายหรือเปล่าทำไมถึงต้องตะโกนดังขนาดนี้ อะไร คุณจับนมฉันน่ะ สอดมือเข้ามาในเสื้อด้วย แย่ที่สุดเลยอ่ะคุณลวนลามฉัน เมื่อคืนนอนห้องอื่นทำไมตื่นมาถึงมานอนห้องนี้ คุณตั้งใจเอาเปรียบฉันสินะ คนอย่างคุณมันไว้ใจอะไรไม่ได้เลย คนที่พูดกอกตามองไปรอบๆห้อง พี่ผมยังไม่ทันจะได้แก้ตัวเลย ไม่ต้องมาพูด ต่อไปฉันไม่มีวันไว้ใจอะไรอีกแล้ว เสียงเสียงเดินโวยวายออกจากห้องนอนของผมไปใช่ นี่ห้องผม ก็เมื่อคืนยายนี่เกิดอาการกลัวผีเลยหนีมานอนห้องผมเอง เพราะนึกว่าเป็นห้องลูก ลูบหัวจนผมอีกนิดก็เป็นลูกเธอแล้วที่โวยวายเนี่ยแก้เขินที่เข้าห้องผิดใช่ไหมเนี่ย ผมเดินตามคนโวยวายออกจากห้องไปก็เจออันกับของขวัญที่ตื่นขึ้นมาเพราะการโวยวายของเธอ ทำไมนะเสียงเสียงออกมาจากห้องของพ่อได้ล่ะ อันถามขึ้นมาด้วยความสงสัยได้ยินไหมว่าที่เธอเดินออกมาคือห้องของฉันเธอนั่นแหละมั่วห้องเองเฮ้ย เออนะ เออนะ นะเสียงเสียงเขาเข้าไปโวยวายที่พ่อทำของเขาหายนะลูก ผมตอบลูกชายเพื่อช่วยเธอทำให้เธอยิ้มแห้งๆออกมา
อ๋อแล้วแบบว่าทำอะไรหายเหรอคะ อ๋อ
ของขวัญที่ยังขยี้ตาด้วยความงัวเงียถามขึ้นมาบ้างแถมยังหาน่ารักน่ารักหนึ่งที เออขนมนะลูก ไปได้แล้วเด็กๆไปอาบน้ำเดี๋ยวน้าไปรีดผ้าให้ดีกว่านะคุณน่ะไปจัดการลูกอาบน้ำด้วยนะแค่นี้คงทำได้ใช่ไหม แววตาที่เย็นเฉียบมองเหลียวหลังฉาบมาที่ผมโกรธอะไรอ่ะโกรธที่ผมจับนมเธอก็มือมันไปเอง ผมหลับนะบังคับได้เหรอ ผมส่งเด็กๆที่ห้องน้ำผมไม่เคยอาบน้ำให้เด็กๆเลยปกติที่บ้านผมมีพี่เลี้ยงทำให้ทุกอย่างอยู่แล้วอีกอย่างเซียงเซียงเองก็สอนเด็กๆอาบน้ำสระผมแล้ว ผมเลยปล่อยให้เด็กๆอาบน้ำกันเองแล้วก็ปิดประตูให้พวกเขาอย่างดี พวกเขาน่าจะอยู่กันได้ จะไปดูก็ต้องไปดูยายนั่นแหละทำเป็นหรือเปล่าหรือไปอ้อนให้ป้าส้มทำให้อีก ผมเดินไปแอบดูคนที่เก่งไปซะทุกอย่างที่เรือนเล็ก ก็เจอเธอยืนรีดผ้าพร้อมกับเมาส์กับป้าส้ม ยังป้าส้มจะคุยเรื่องอะไรได้นอกจากเรื่องผีในบ้านหลังนี้ คุณนอนที่ห้องนั้นเจออะไรไหมคะ ที่ห้องนอนฉันมันทำไมเหรอคะ คือห้องของคุณหญิงกำไลนะคะ ภรรยาหลวงของคุณท่าน ท่านเป็นเจ้านายที่รับข้าราชการในกรมคลังค่ะ น่าจะสมัยเอ่อราชการที่เจ็ดช่วงปลาย บ้านหลังนี้มีประวัติยาวนานนับร้อยปี เพราะว่าคุณท่านมากรักมีเมียถึงสี่คนเนี่ยคุณ นั่น เราออกรถออกชาติไปอีก ป้าเนี่ยจะเล่าเรื่องนี้กี่รอบฮะ เมียสี่แบบนี้เมียหลวงไม่ช้ำใจตายเลยเหรอคะ เฮ้ย จะโทษก็ต้องโทษสังคมสมัยนั้น ที่หล่อหลอมให้ค่านิยมผัวเดียวเมียเป็นขโยงไม่ผิด นั่น อินไปกับเขาด้วย ช้ำจนแค้นเป็นผีตามไล่ฆ่าเมียคนอื่นๆของคุณพระเป็นร้อยปีเลยล่ะค่ะ คุณนายสายทานนะคะคุณแม่ของคุณชน เธอมาปลดปล่อยวิญญาณอาฆาตของคุณหญิงกำไลที่ห้องที่คุณอยู่นั่นแหละค่ะ คือห้องของคุณหญิงกำไลค่ะ เอาป้าส้มเอาอีกแล้ว หลอกไปเดี๋ยวยีนี่ก็ไม่กล้านอนอีก ผมที่กำลังจะเดินไปห้ามป้าต้องชะงัก เมื่อเซียงเซียงเธอพูดสิ่งที่คิด ถ้าเป็นฉัน ถ้าต้องเห็นสามีรักกับคนอื่นทุกวัน ฉันเป็นผี ฉันก็ตามไปหักคอค่ะ แล้วตอนนี้ในห้องฉันยังมีวิญญาณอยู่ไหมคะ เอ้ย อินไปแล้วจ้า ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อยอะ พวกท่านน่าจะไปเกิดแล้วล่ะค่ะ เมื่อสามสิบเอ็ดปีก่อน พระอาจารย์จากวัดป่าได้เข้ามาที่นี่ และช่วยปล่อยวิญญาณพวกท่านไปหมดแล้วล่ะค่ะ แต่บางคนที่ทำงานที่นี่ก็บอกว่าคุณกำไลเธอยังวนเวียน อาจจะรอวันที่คุณพระท่านกลับมาเกิดก็ได้นะคะ ประโยคของป้าส้มทำให้คนกลัวผีถึงกับตาโต เฮ้ยเลอะเทอะนะป้าพอแล้วนะ หนูอยากฟังเรื่องของป้าต่อนะคะ แต่ตอนนี้ต้องพาเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว ไว้มีเวลามาเล่าฉบับเต็มนะคะ ไปค่ะ พวกผู้ชายมากรัก เดี๋ยวจะสาย ว่าแต่ลูกอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม สายตาคาดคั้นของคนที่เอาชุดนักเรียนใส่ไม่แขวน แต่พอผมเงียบเธอก็รีบเดินลิ่วๆไปที่เรือนใหญ่เพื่อดูเด็กๆ พอเรามาถึงบ้านใหญ่ทุกอย่างมันดูเงียบ จนเซียงเซียงต้องเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู ก็เจอเด็กๆตัวเปียกไร้ผ้าเช็ดตัว ทันทีที่เห็นแม่ของขวัญก็วิ่งเข้ามาหา แต่ดันลื่นล้มหน้าทิ่มลงไปกับพื้นในท่าจับกบ เสียงของขวัญร้องไห้จ้าทำให้ผมต้องรีบไปอุ้มของขวัญขึ้นมาจากพื้น เพราะเธอเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ เลยทำให้ตัวของผมนั้นเปียกชุ่มไปด้วย ผมหันไปมองอันที่ทำท่าน้อยใจ เพราะผมเองก็ไม่ได้อุ้มเขา แต่ตอนนี้น้องเจ็บเขาน่าจะเข้าใจนะ อันไปกับนาลูก คนอะไรอ่ะลูกอาบน้ำไม่เอาผ้ามาให้แย่จริงๆเลย กว่าเราจะโอกันเสร็จก็แต่งตัวกันเสร็จแล้ว ทำให้วันนี้เราสาย ปกติผมไม่รู้เลยว่าการจับปูใส่กระด้ง เอ้ย จับลูกใส่เสื้อผ้ามันจะยากแบบนี้ กว่าจะแต่งตัวเสร็จก็กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ไหนจะต้องให้ลูกกินข้าวเช้าอีก เพราะถ้าไม่กินลูกจะต้องทนไปพักกลางวัน แน่นอนว่าลูกไม่ไหวแน่นอน เฮ้ยเหนื่อยจัง เหนื่อยเหมือนจะตายเลยอะ คนที่มองลูกกินข้าวเริ่มเลื้อยไปกับโต๊ะอาหาร หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรง มันไม่ใช่แค่ลูกที่สาย ผมเองก็สายนะ แต่ก็นะ เธอเหนื่อยขนาดนี้ในขณะที่ผมช่วยเธอได้แค่นิดๆหน่อยๆ ถ้างั้นเราไปส่งลูกกันก่อน เอาให้ทันเข้าแถวจะได้ไม่สาย คุณไม่ต้องไป เออค่อยมาทำที่หลังก็ได้ แต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เวลาที่เหลือ ยี่สิบ นาทีกับการขับรถฝ่ารถมากมายบนท้องถนน และยังต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆ ด้านเบาะหลัง เสียงเสียงนั่งเบาะข้างคนขับ คอยบอกให้ผมนั้นปาดรถที่ขวางเราบนท้องถนน ซ้ายค่ะซ้ายไปทางซ้าย เฮ้ย นี่ขับรถเป็นเต่าอยู่เลนขวาได้ไง ใบขับขี่ได้มาได้ไงวะ ผมเริ่มหงุดหงิดพานพวกรถบนถนน ที่ตอนนี้ขับอ้อยอิงในตอนที่ผมรีบ อีกแค่สิบห้านาทีมันจะไปทันได้ยังไง เฮ้ย คุณนั่นแหละเข้าข้างทางเลย เดี๋ยวฉันขับให้คนแก่ดูเอง เสียงเสียงบอกให้ผมขับรถเข้าข้างทาง แต่จะให้จอดในตอนที่เรากำลังรีบเนี่ยนะ ผมตบไฟเลี้ยวเข้าซ้าย จอดเข้าข้างทาง ให้เสียงเสียงได้เป็นคนขับ แล้วผมไปนั่งที่ของเธอแทน
ฮะพี่อังพี่อังเข็งขัดเข็งขัดอย่าปิวนะ
ของขวัญที่นั่งในคาร์ซีทของเจ้าอัน เริ่มจัดแจงให้พี่ชาย รัดเข็มขัด จนผมต้องทำตาม ทันทีที่เซียงเซียงเหยียบคันเร่งเสียงเอี๊ยดจากล้อรถก็ดังขึ้น เธอปาดรถทุกคันบนถนนแถมยังซิ่งจนผมต้องหาที่เกาะ เราปาดซ้ายปาดขวาจนคนร่วมถนนนั้นด่าพ่อไปแล้วมั้ง ปาดมันทุกคันเพื่อไปถึงโรงเรียนลูกให้ทัน
เออพ่ออันจะอ้วกเออแต่หนูสบายมากมาขับแบบนี้ทุกวันที่จ่ายเลยอ่ะเออเออไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
มือเล็กๆของของขวัญนั้นลูบปลอบคนเป็นพี่ชายที่กลิ้งแล้วกลิ้งอีก เรามาถึงหน้าโรงเรียนพร้อมกับเพลงเข้าแถวดังขึ้น พ่อแม่หลายคนเดินออกจากโรงเรียน ผิดจากเราที่เดินเข้าอย่างรีบร้อน เพื่อส่งเด็กๆให้ถึงมือครูในชุดนอน สายตาของคุณครูและเด็กๆมองเราเป็นตาเดียว ฝากด้วยนะคะคุณครู คุณพ่อคุณแม่ไหวไหมคะโอ้ยน่าเอ็นดู ตอนนี้ออกจากโรงเรียนเถอะค่ะ เด็กๆจะเข้าแถวแล้ว คุณครูรับลูกไปจากเราทำให้เราต้องรีบออกจากโรงเรียนเพราะสภาพชุดนอนของเรานั้นมันดึงดูดสายตามาก เราเดินมาถึงที่จอดรถพร้อมกับมองหน้ากัน แล้วก็ต่างหัวเราะออกมา แล้วสภาพของเราทั้งคู่ ซี อี โอ ในชุดนอนงั้นเหรอ เฮ้ย รับไม่ได้จริงๆ แถมเซียงเซียงเนี่ยหัวฟูไปเลย หน้ายังไม่ล้างฟันยังไม่แปรงเลยนะเธอ
พี่ก็เหมือนกันละนะ
เธอเรียกผมว่าพี่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่สีหน้าที่ตกใจน้อยๆของเธอนั้น แค่หลุดปากสินะ ผมไปแย่งกุญแจรถมาจากเธอ ผมจะให้เธอขับไม่ได้อีกแล้ว เสียงเสียงตีนผีเหยียบขนาดนี้ ผมยังไม่อยากไปเฝ้ายมบาลนะ ลูกยังไม่ทันโตเลย ไม่ให้ขับแล้ว เดี๋ยวก็ตายกันหมดนี่
อีปากเหม็นน่ะ
อันนี้กวนตีนผมแน่ๆ คนตัวเล็กพูดพร้อมกับเอามือขึ้นมาปิดจมูก นี่นี่มันชักจะเกินไปแล้วนะ
ด้านมาริสา วันนี้เขามาส่งฉันที่ทำงานของฉัน แต่ตอนนี้ฉันมีทัวร์ลูกเป็ดเอ้ยเดินตามหลังเป็นขบวนเลยอะคนในบริษัทมองฉันเป็นตาเดียว จนฉันเนี่ยรู้สึกอายเลยฮะ จะตามติดฉันไปถึงไหนอะขนาดฉันเข้ามาในห้องทำงานของตัวเองแล้ว สองคนนี้ก็ยังยืนคุม ตรึง เสียงข้อความที่เข้ามาจากแชทไลน์ทำให้ฉันต้องรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ชนแชทไลน์
ถึงบริษัทแล้วนะ
บอกฉันทำไม
ทำแบบเมื่อก่อนไง
จบการสนทนา ฉันยุติการสนทนาทันทีไม่ต้องมาทำเหมือนเดิมอะไรทั้งนั้นน่ะ กว่าฉันจะเกลียดคุณได้มันยากแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมใจอ่อนเด็ดขาด อย่าคิดว่ามาทำดีเล็กๆน้อยๆไม่ได้ทำให้ฉันใจอ่อนหรอกนะ ฉันเดินไปที่ห้องทำงานท่ามกลางสายตาของพนักงานคนอื่นๆที่มองฉันอย่างซุบซิบนินทากับสถานะที่เหมือนนักโทษ เสียงเคาะประตูพร้อมกับเดินเข้ามาเลยทำให้ฉันรู้ได้ทันทีว่าใครมาเจ้าของบริษัทยังไงล่ะ ขอโทษค่ะบอสที่หลายวันที่ผ่านมาลางานไม่ได้แจ้งก่อน
ผมนึกว่าเพราะผมคุณถึงไม่มาทำงานน่ะ ผมอาจจะทำให้คุณลำบากใจก็ได้นะ
เฮ้ยบอสผู้แสนดีโทษโทษโทษฉันไม่ได้โกรธเพราะเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นหรอกนะแต่ฉันโดนลักพาตัวนะคะเข้าใจไหมคะเฮ้ยฉันจะบอกบอสแต่พวกบอดี้การ์ดกลับยืนจ้องฉันตาเขม็ง <laughs> ไม่เลยค่ะแต่ตอนนี้ฉันพร้อมทำงานแล้ว อีกด้าน สายเรียกเข้าจากเบอร์แปลกที่โทรหาสายชนโดยตรงถ้าไม่ใช่คนในบ้านพลหรือพวกเพื่อนๆจะไม่มีทางรู้เบอร์ของเขาได้เลย สายสนทนา
ใครครับเนี่ย
ชน ยังใช้เบอร์เดิมเหรอ นี่ครีมเองนะ
ครีมเหรอ ไม่เจอกันนานเลยนะ
ชน เสียงสะอื้นจากปลายสาย แม้อยากจะวางแต่ก็ไม่อาจจะวางได้
มีอะไร
เราหย่าแล้วนะ เราคิดว่า เราพร้อมจะเลี้ยงลูกแล้ว ด้านมาริสา ฉันที่กำลังจะหนีไปรับลูกแต่ก็โดนไอ้บอดี้การ์ดบ้าบอนี่ห้ามเอาไว้อีกรถก็รถฉันน่ะจะบ้าตายเว้ยอะไรนักหนา ฉันมองบอดี้การ์ดหน้ามึนตาเขียวจะเอายังไงกับฉัน จะไฟก็ไฟมาเลย ฉันเสียเวลาไปกับไอ้บอดี้การ์ดที่บังซ้ายบังขวาไม่ให้ออกไปไหน
มาริสาทำไมยังไม่ไปอ่ะ
ฉันกำลังมีเรื่องกับบอดี้การ์ดค่ะบอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณกลัวผมถึงขั้นกับขนาดต้องจ้างบอดี้การ์ดเลยเหรอ <laughs> ผมล้อเล่นนะ ผมแค่จะถามมานานแล้วว่าบอดี้การ์ดนี่ยังไง ผมไม่ติดเรื่องความปลอดภัยหรอกนะ แต่มันรบกวนพนักงานคนอื่นเขาหรือเปล่า
บอสกำลังตำหนิที่ฉันพาคนนอกเข้ามาในบริษัท แต่หน้าโหดนี่ไม่ใช่คนของฉันน่ะ วันนี้ทั้งวันฉันโดนจับกลุ่มนินทาไอ้เรื่องบอดี้การ์ดนี้ทั้งวันเลย บางคนก็บอกว่าฉันทำตัวเกินเจ้านายเจ้าของบริษัท แล้วฉันเลือกอะไรได้อะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้อยากให้มันวุ่นวายแบบนี้เลย
เอาเถอะไปรับของขวัญเถอะนะผมไปเป็นเพื่อนไหม
แล้วเสียงครืดของประตูรถตู้ก็ขับมาจอดเทียบฉันกับบอสทำให้เราทั้งคู่หันไปมองชายหนุ่มที่ฉันไม่อยากเจอเดินลงมาจากรถ ทำให้ฉันต้องหนีไปหลบหลังบอสเฮ้ยขอโทษนะคะบอสที่ทำให้วุ่นวาย
ซิงซิงขึ้นรถเราจะไปรับลูกด้วยกัน
คุณชนมองฉันด้วยสายตาไม่พอใจ ที่ฉันเอาบอสมาบังเอาไว้แต่ฉันไม่อยากไปกับเขาอะ ไม่ฉันจะไปกับบอสไม่ไปกับคุณหรอก ฉันพยายามที่จะดึงมือของบอสขึ้นรถแต่โดนพวกบอดี้การ์ดมาขวางเอาไว้อีกแล้วอะ ชน นี่น่ะเหรอคุณเซียงเซียง ที่ชนบอกว่า เป็นแม่ของน้องของขวัญ น่ารักจังเลยนะ เสียงหวานของหญิงสาวคนหนึ่งที่ดังขึ้น ทำให้ฉัน ย้อนหลังกลับไปมองใครอะผู้หญิงสวยในชุดสีฟ้าสดใส รอยยิ้มหวานที่ยิ้มมาให้ฉันรู้จักกันเหรอ อ้
าวครีมกลับมาแล้วเหรอ
คิดถึงจังเลยอาชิอาชิเป็นเจ้านายของคุณเซียงเซียงเองเหรอ ผู้หญิงคนนั้นรู้จักบอสของฉันด้วยเหรอ แต่คำถามของเธอคนนั้นทำให้บอสนั้นโอบไหล่ของฉันให้มาเจอผู้หญิงคนนั้นชัดๆสวยกิ้งเลยฮะ แถมเกาะแขนคุณชนแบบนี้แสดงว่าสนิทกันมาก แต่บอสโอบไหล่เราแบบนี้มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันแฮะเฮ้ยอย่ามาใกล้ได้ไหมเนี่ย
ใช่เราจีบมาริสาอยู่นะ
อ๋อตอนนี้เราคบกันแล้วล่ะค่ะ ฉันควงแขนของบอสตรงนั้นเลย
ไปรับลูก
คุณชนตะคอกดังแล้วก็ลากแขนฉันขึ้นรถไปเลยบอสที่พยายามจะช่วยดึงก็ติดไอ้บอดี้การ์ดบ้าบอนี่ เฮ้ยไม่ไปปล่อยสิ ฉันพยายามสะบัดมือออกแต่กลับโดนพวกคนที่ตามคุณชนมาไล่ดันจนเข้าไปในรถแม้สายตาจะมองขอความช่วยเหลือจากบอสแต่เขาเองก็โดนบอดี้การ์ดขวางเอาไว้อะ
เฮ้ยไอ้ชน
เสียงตะโกนมาพร้อมกับประตูรถที่ปิดลง เฮ้ยอะไรกันนะกันหนาวะ ฉันเดินไปนั่งเบาะหลังเพราะหงุดหงิดที่ตัวเองโดนจับตัวมาอีกแล้ว ปล่อยให้เขาสองคนนั่งกันเบาะหน้าไป ชน ฉันดีใจนะที่จะได้เจอลูกแล้วอะลูกจะรอฉันไหม ตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกเลย หญิงสาวคนนั้นพูดคุยกับคุณชนอย่างเป็นกันเอง ผิดกับฝ่ายชายที่เหมือนจะไม่อยากคุย แต่หันมามองหน้าฉันแทน ว่าแต่พูดว่าลูก แสดงว่าคนนั้นเป็นแม่ของน้องอันสินะ เหรอ ผู้หญิงคนนี้น่ะเหรอที่ทำให้เราเลิกกัน ไม่สิ ผู้หญิงที่ทำให้ฉันเห็นความชั่วร้ายของผู้ชายคนนั้น อ๋อ รวมบรรดาเมียอย่างนั้นเหรอ อยากเปิดกระจกแล้วก็โดดลงไปเลยจริงๆอะผู้หญิงคนนั้นสวยแบบนี้นี่เองถึงทิ้งฉัน
เสียงเสียง
คุณชนเรียกฉัน แต่ฉันไม่ได้อยากคุยกับเขาอะฉันเลยทำเมินเสียงเรียก มีเขาอยู่แล้วมาเรียกฉันทำไม ชน น้องเขาอาจจะโกรธที่ชนไปแย่งตัวเขามาจากแฟนก็ได้ เออ คิดแทนฉันไปอีก
แฟนอาทิตย์ที่ไหนเมียฉัน
เสียงที่เน้นชัดบ่งบอกถึงความชัดเจน มันทำให้ฉันอึ้งนิดๆ ทำไมรู้สึกอยากจะยืดอกด้วยความสะใจกันนะ คุณชนเดินมานั่งที่เบาะหลังกับฉันทิ้งผู้หญิงคนนั้นมาเลย อะไร เลือกฉัน ฉันก็ไม่รู้สึกดีหรอกนะ ฉันชำเลืองมองตามคุณชนที่ดันฉันไปนั่งเบาะหลัง ที่มีเบาะหน้าบังเอาไว้อยู่ อะไรอ่ะดันฉันมาทำไมอ่ะแอบทำไมกัน
เงียบเอาไว้นะ ผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของอัน ช่วยฉัน
เสียงกระซิบที่ข้างหูมันทำให้ฉัน เอี้ยวตัวหลบ แต่คุณชนก็กอดเอาไว้ ทำไมฉันต้องช่วย ฉันพยายามจะดันเขาออกแล้วพูดให้เบาที่สุด เหมือนคนที่แอบกระซิบคุยกัน แต่สาดอารมณ์ใส่กันเต็มๆ พอฉันผลักคุณชนก็ยิ่งกอด เสียงเบาะที่กระทบกับเนื้อหนังที่กระแทกโดนกัน มันไม่ต่างจากคนที่กำลังทะเลาะกัน ใช่ เพราะเรากำลังตีกันอยู่ เขาพยายามจะกอดฉันแต่ฉันพยายามผลักอะ
ถ้าไม่ช่วยคืนนี้ฉันปั๊มแน่ๆ ให้เธอเป็นเมียฉันจริงๆไง
นี่มันข่มขู่กันชัดๆ ฉันตีที่ไหล่ของเขายิ่งแต่บ้านี่ เฮ้ย คุณชน อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ฉันพูดออกมาเหมือนจะงอนเขา แต่ก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ที่ยอมช่วยเพราะอยากจะต่อรอง และจะหนีจากปีศาจนี้สักทีหรอกนะ
หายโกรธก่อนนะ อย่าประชดว่าจะไปคบกับคนอื่นจะได้ไหม
ตอนนี้คนที่ตอบตามน้ำพูดขึ้นมาเสียงดัง ดังพอที่เบาะหน้าจะได้ยิน เขาแสนดีมากนะ ดีจนฉันอยากจะใจอ่อน ดีกว่าคุณ อืมฝีปากของฉันโดนปิดด้วยปากของเขาเอง ลิ้นหนาสอดผ่านริมฝีปากของฉันเข้ามาในตอนที่ฉันไม่ได้ตั้งตัว แม้จะพยายามดิ้นแต่เขาก็ดันฉันจนหลังติดกับกระจกของรถ ทำให้หนีไปไหนไม่ได้ จากที่ดิ้นอยู่ แต่ลิ้นที่ดุนอยู่กับมันทำให้แรงหายไป อืม ปล่อย คุณมีเขาสักวันก็ต้องทิ้งฉัน จะมาทำแบบนี้ทำไม ฉันชี้ไปที่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้า
หึงเหรอ
ไม่ได้หึง แต่เกลียด เกลียดเข้ากระดูกดำ เกลียดที่สุดเลย ฉันกดเสียงต่ำบอกความรู้สึกที่อยู่ในใจ แต่โดนริมฝีปากประกบลงมาอีก บทจูบที่เร่าร้อนกับมือที่พยายามจะลูบไล้เอวคอด แล้วไล่สูงขึ้น หยุด หยุดนะ มือใหญ่พยายามจะดึงชายเสื้อเชิ้ตของฉันออกมาจากกางเกงขายาวที่ใส่อยู่ แล้วสอดมันเข้ามาเพื่อสัมผัสกับ ไม่ไหว แบบนี้มัน
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกเสียงเสียง ตาเยิ้มเชียว
ริมฝีปากที่กระซิบอยู่ที่ข้างหู เปลี่ยนมางับใบหูแม้จะพยายามหนี เฮ้ย อะไรเนี่ย หยุดได้แล้ว เสียงคลืดเปิดประตูรถทำให้สติของฉันกลับมา แล้วดันเขาออก ฉันมองสายตาคู่ตรงหน้า ในความรู้สึกที่หลากหลายมากๆ โกรธไหม โกรธ แต่ตอนนี้ความไม่เข้าใจมันเต็มในหัวไปหมด ชน ไปรับลูกกันเถอะนะ เสียงจากผู้หญิงคนนั้นทำให้ฉันต้องยุติความสงสัย แล้วผลักเขาออกเพื่อไปรับของขวัญ ทันทีที่เดินผ่านผู้หญิงคนนั้นเธอก็หัวเราะออกมาเบาๆ ชนเนี่ยนะ ยังง้อวิธีเดิมตั้งแต่สมัยก่อนเลย ประโยคธรรมดา แต่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าหญิงนี่มันโชว์ความเหนือกว่า
เสียงเสียง
เสียงเรียกจากคนที่เดินลงรถตามฉันมาทำให้ฉันหยุด หยุดเพื่อที่จะหันไปด่า แต่เขากลับจัดการเสื้อผ้าของฉันให้เข้าที่เข้าทาง ติดกระดุมเสื้อ จัดให้มันตรง จับผมให้มันเรียบเรียบ มันทำให้ฉันมองการกระทำของเขาไม่วางตา ความพอใจเกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ใช่รู้สึกดี แต่พอใจที่ผู้หญิงคนนั้นมองเราอยู่
ไปรับลูกเถอะ
ฉันเดินไปรับของขวัญกับน้องอัน สายตาที่น้องอันมองคนเป็นแม่ มันไม่ใช่ดีใจ แต่กลับรีบวิ่งกลับไปหาพ่อแทน ฉันมองหน้าคุณชนที่ไม่ได้สนใจจะสงสารคนเป็นแม่ของลูกด้วยซ้ำ พ่อ ใครอะ อันครับ นี่แม่ไง แม่ครีม แม่กลับมาหาหนูแล้วนะ ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามากอดอัน แต่อันกลับดันผู้หญิงคนนั้นออก แล้วไม่พูดจาอะไรสักคำ ทำให้ผู้หญิงคนนั้นแทบจะร้องไห้เลย มา มาขาวังนั้นคุณครูให้ไหว้ลูกบ้างอะ บ้างอะค่ะ บ้างของช้างอะ ของขวัญว่างงี้ เง่เง่ ของขวัญเปิดกระเป๋าแล้วหยิบกระดาษขึ้นมาโชว์ฉัน ที่มีป้าม้าตัวเธอและเด็กผู้ชายอีกคน <laughs> น้องอันสินะ สวยจังเลย ฉันอยากพูดว่าบ้านของเรามีแค่หนูกับม้า เฮ้ หนูต้องว่าของนางด้วยมะคะ ฉันจะตอบยังไงดีกับคำถามของเด็กหญิงตัวเล็ก ฉันหันไปมองหน้าผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งที่ตอนนี้เหมือนจะร้องไห้ กลับบ้านเถอะอันร้อนน่ะอยากกินข้าวอยากกินเค้กด้วย อันลากแขนของของขวัญขึ้นรถตอนนี้อันเองก็คงจะสับสนทันทีที่เด็กสองคนพ้นสายตาไปคนที่เงียบมานานก็พูดขึ้นมา
เห็นแล้วนะ ลูกไม่ได้รอเธออีกแล้วกลับไปได้แล้วครีม
คุณชนพูดด้วยเสียงเรียบๆแต่มันยิ่งทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่าสงสารเข้าไปอีก <laughs> แต่สมน้ำหน้าอยาก
ลูกอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะฉันต้องให้เวลายังไงครีมก็เป็นแม่นะ ไปเถอะเซียงเซียงกลับบ้านกัน ของขวัญต้องได้กินเค้กไม่งั้นเดี๋ยวร้องไห้อีกนะ
คุณชนเมินผู้หญิงคนนั้นเลยอ่ะโอ้ยจะสะใจหรือสงสารดีนะ เฮ้ยอย่าถามหาคนดีเพราะสิ่งที่ฉันต้องเจอในตอนที่ฉันถูกทิ้งทำให้ฉันเป็นคนดีไม่ลงนะ ด้านสายชน
ผมนั่งมองผู้หญิงสองคนที่ดูแลลูกในแบบที่ต่างกันอยากจะบ้าตายจริงๆผมหันไปมองหน้าไอ้พลที่หัวเราะคิกคักมึงจะหัวเราะอะไรเนี่ยกูเครียดจะตายอยู่แล้ว เมียสองเท่นะครับ กูไม่ตลกนะ ไม่รู้ทำไมกูถึงมีความรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้กูจะทำให้เซียงเซียงเสียใจนะ แต่จะทำยังไงให้ครีมไม่เอาอันไป มึงก็รู้ว่าถ้าฟ้องสิทธิ์เลี้ยงดูกูอาจจะแพ้ ผมไม่อยากเสียอันไปความสัมพันธ์ในบ้านมันกำลังจะดี ตั้งแต่มีเซียงเซียงเข้ามา ถ้าเด็กโตมากพอแล้วเด็กจะเลือกได้นะครับว่าจะอยู่กับใครน่ะ ใช่ไง กูถึงต้องมั่นใจว่าอันจะอยากอยู่กับกูไง ผมเดินเข้าไปหาอันที่กำลังเล่นกับของขวัญของขวัญเองก็ดูไม่ได้ต่อต้านครีมเลยช่างเป็นเด็กที่เข้ากับคนง่ายเกินไปแล้ว
ป้า ม้าบอกว่าให้ของขวัญมาบอกว่าหนูอยากกลับบ้านอะ
ประโยคที่แสนจะไร้เดียงสาของของขวัญนั้นทำให้ผมหันไปมองคนที่กุมขมับ <laughs> คิดว่าจะหลอกลูกมาพูดงั้นเหรอฝันไปเหอะน่า ของขวัญไม่อยากอยู่กับป๊ากับพี่อันแล้วเหรอ ผมถามลูก
แต่ของขวัญคิดถึงอาม่านะ
ประโยคของลูกนั้นทำให้แม่ปรบมือเสียงดังเกินหน้าเกินตา ชัดมากเลยนะเธอเนี่ย
ชน ครีมคิดว่าจะขอค้างที่นี่ ครีมอยากนอนกับลูกอะ
ครีมพยายามจะยัดเยียดตัวเองให้ลูกถามลูกหรือยัง
เฮ้ยเรื่องผัวเมียฉันไปคุยกับป้าส้มดีกว่าตามสบายนะครอบครัวสุขสันต์คุณควรจะดีกับเขาแล้วก็ปล่อยฉันไปได้แล้ว
เซียงเซียงลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วก็เดินจากไปเลย ทุกอย่างมันกำลังจะดีอยู่แล้วชิว
อีกด้าน
โอ้ยแย่แล้วสิเมียสองไม่อยู่ในบ้านเหมือนประวัติศาสตร์มันกำลังจะซ้ำรอยเลยแล้วแบบนี้คุณชายของป้าจะเลือกใครละทีเนี้ย ช่างน่าอึดอัดจริงๆ
ส้มมองบรรยากาศของบ้านที่ตอนนี้ช่างเหมือนกับประวัติบ้านที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก่อนจะไล่ปิดไฟในบ้านเตรียมตัวเข้านอน แต่ทันทีที่จะปิดไฟในห้องครัวกลับเจอเด็กชายตัวเล็ก นั่งกอดเข่าเงียบๆในบ้าน อุ๊ยตายจริง คุณหนูอัน มานั่งทำอะไรเงียบๆคนเดียวตรงนี้คะ อันไม่อยากนอนกับแม่ งั้นไปนอนกับคุณหนูของขวัญกับคุณพ่อสิคะ พ่อรักน้อง พ่อไม่ได้รักอัน คำตอบของคนเป็นคุณหนูทำให้ส้มต้องรีบโอบปลอบเด็กชาย คุณพ่อรักคุณหนูมากนะคะ คุณหนูทำไมไม่ถามคุณพ่อตรงๆล่ะคะ บางครั้งนะคะคุณหนู ความรักมักอยู่ในใจ คุณหนูไม่รู้สึกแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มี ตอนนี้คุณพ่อก็พยายามไปรับ ไปส่ง แม้งานจะยุ่งใช่ไหมล่ะคะ คุณพ่อเองก็พยายามเพื่อคุณหนูอยู่นะ คุณหนูเองก็ต้องพยายามนะคะ ส้มพาหนูอันขึ้นไปส่งที่ชั้นบนของบ้าน แล้วไปส่งที่ห้องนอนใหญ่ ที่ตอนนี้ไม่มีใครนอน ไฟในห้องเปิดสว่าง จนลอดช่องใต้ประตูออกมา ความประหม่าของเด็กชาย พยายามจะเดินกลับแต่ส้มจับเอาไว้ แล้วเคาะเรียกคนในห้อง ไม่เอาแล้วป้า อันจะไปนอนกับน้องดีกว่า แต่มันไม่ทันแล้ว คนในห้องเปิดประตูห้องมา ภาพน้องที่ร้องไห้ ภาพน้าเสียงเสียงของเด็กชายกำลังปาดน้ำตา ทำให้อันเองเดินเข้าไปในห้องอย่างกล้าๆกลัวๆ ประตูที่ปิดลงทำให้เด็กชายไม่มีทางที่จะหนี ขออันนอนด้วยได้ไหม ประโยคของอันทำให้ของขวัญเดินมากอดคนเป็นพี่ชาย หนูไม่อยากนอนคนเดียว พี่อางทิ้งของขวางอะป้ากับแม่ทะเลาะกัน ของขวัญเสียใจอะ คำตอบของลูกสาวทำให้พ่อและแม่มองหน้ากัน แล้วต้องพักเรื่องในใจ แล้วดึงเด็กชายและเด็กหญิงมากอดเอาไว้ เพราะตัวเองทำเรื่องที่ไม่ควรต่อหน้าเด็กไปแล้ว ทะเลาะกันที่ไหนล่ะลูก มาไม่ได้ทะเลาะกับป้านะ แค่คุยกันเสียงดังอะ มามา มามานอนด้วยกันทั้งหมดนี่เลย เตียงใหญ่จะตาย นะพี่ชน เสียงเสียงหันไปขอความร่วมมือจากคนเป็นพ่อของเด็ก จริง มาไอ้หนูมานอนกันได้แล้ว เตียงนอนหกฟุตถูกจัดให้นอนเรียงกันสี่คน แม้จะไม่ได้กว้างมาก แต่ทำให้เด็กสองคนนั้นทั้งอุ่นใจ กับบทสนทนาที่คุยกันก่อนนอน ความอบอุ่นค่อยๆละลายความแข็งกระด้างในใจของเด็กชาย ที่ตอนนี้แม้จะบ่นอึดอัด แต่ก็แสนจะมีความสุขเหลือเกิน ในเวลาต่อมา พี่อัง นี่ พี่อัง พี่อังมาหนูนอนไม่ไหวอะอึกอักอะ ของขวัญสะกิดพี่ชายที่นอนข้างๆ โอ้ยพี่ก็นอนไม่ได้เลย ไปนอนห้องเรากันไหม พ่อนอนดิ้นน่ะ พี่หลับไม่ได้เลย อันที่หลับไม่สนิทลุกขึ้นมานั่ง แล้วพยักหน้าให้น้องสาวน้อยๆ แล้วก็พากันไปนอนที่ห้องฝั่งตรงข้าม ที่เคยเป็นห้องนอนของตัวเองกับน้องสาว ทิ้งให้พ่อกับแม่ นอนกันไปสองคน โปรดติดตามตอนต่อไป เอ้า ตีกันมาทั้งตอนจบดีซะงั้น เฮ้ย เด็กๆน่ารักจังเลยค่ะ การกลับมาของคนคนหนึ่งทำให้เด็กๆเริ่มจะสับสนแล้ว ครีมกลับมาทำไมกันนะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ อ๋อ แล้วต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายไปนาน พอดีช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยแล้วค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกัน สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ